ในยุคนิวตันจักรวาลมักจะถูกมองเหมือนกับเครื่องจักรกลอันยิ่งใหญ่ ปัจจุบันเรารู้ว่าเรากำลังเผชิญกับสิ่งต่างๆและปรากฏการณ์ต่างๆที่ไม่ใช่เครื่องจักรกล จักรวาลดูเหมือนจะเฉียดไปใกล้กับเรื่องของจิตมากกว่าที่จะเป็นเครื่องจักรกลอันยิ่งใหญ่ เจมส์ ยีน สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในช่องอาจารย์แขก Studio นะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องจิตกับจักรวาลนะครับโดยเนื้อหาในการบรรยายวันนี้นะครับก็ถูกหยิบยกขึ้นมาจากหนังสือไอน์สไตน์พบพระพุทธเจ้าเห็นเล่มที่2นั่นเองครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับพบว่าจักรวาลเริ่มต้นมาจากกลุ่มของพลังงานขนาดเล็กมหาศาลที่อัดแน่นกันเป็นเพียงจุดเล็กๆขนาดที่ตาเปล่าเราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับแล้วก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง หรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์บิ๊กแบงนั่นเองครับทำให้เกิดมวลสารต่างๆตามมา คำถามเกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลมันก็อยู่ในใจของมนุษย์มาช้านานแล้วครับ ช้านานขนาดที่ว่าตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยพระพุทธองค์เองก็ยังทรงเคยถูกถามว่า จุดเริ่มต้นของจักรวาลนั้นมาจากอะไรสาเหตุคืออะไรแล้วก็มีจุดสิ้นสุดหรือไม่อย่างไรแล้วมันคงจะอยู่ตลอดไปหรือไม่ แต่ตอนนั้นนะครับพระพุทธองค์ทรงไม่ได้ตอบอะไรเลยแต่ท่านทรงตรัสว่า ถ้ามีบุรุษผู้หนึ่งถูกลูกศรอาบยาพิษมา เราจะรีบนำลูกศรนั้นออกมาก่อนหรือจะต้องไปสืบให้ได้ก่อนว่าใครเป็นคนยิงลูกศรมา คนที่ยิงมาเนี่ยเป็นวรรณะใดอยู่ในหมู่บ้านไหน ยิงมาด้วยสาเหตุอะไร ใช้ลูกศรชนิดใด มันก็คงไม่ต่างกับลูกที่ถามแม่ว่าอีก 1,000 ล้านปีข้างหน้า จักรวาลจะเป็นอย่างไร ผู้เป็นแม่นะครับก็คงจะต้องตอบคำถามลูกว่า เอาอย่างนี้ดีไหมลูก เรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเทอมหน้าเนี่ยเราจะวางแผนในการเรียนอย่างไร ครั้งหนึ่งนะครับพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนมาลุงกยบุตร ซึ่งมาลุงกยบุตรนะครับเป็นพระภิกษุในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นพระที่ช่างสงสัยแล้วก็กล้าที่จะถามพระพุทธองค์ถึงปัญหาด้านอภิปรัชญาที่หลายคนอยากรู้นั่นเองครับ ท่านทรงได้ตรัสกับมาลุงกยบุตรนะครับใจความว่า ก็เพราะเหตุใดข้อนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ เพราะข้อนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับ เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัส เพื่อนิพพาน เหตุนั้นเราจึงไม่พยากรณ์ข้อนั้น จากบทความข้างต้นนะครับที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้นะครับ เรื่องของโลกและจักรวาล มันคงยากเกินกว่าที่คนทั่วๆไปจะเข้าใจได้เพราะถึงเรารู้ไปนะครับก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักกับชีวิตในปัจจุบันของเราไม่ได้ส่งผลถึงการหลุดพ้นหรือการพ้นทุกข์ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่พูดถึงเลยนะครับซึ่งก็มีการอธิบายไว้บ้างนะครับในอาคัญยสูตรสุริยสูตรและจุลนียสูตร ซึ่งอาคัญยสูตรนะครับก็คือพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายถึงการกำเนิดโลกการกำเนิดมนุษย์และวิวัฒนาการของโลกมนุษย์นั่นเองครับ ส่วนสุริยสูตรนะครับก็คือพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายถึงเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การแตกดับของโลกนะครับส่วนสูตรสุดท้ายคือจุลนียสูตรคือพระสูตรที่อธิบายถึงเกี่ยวกับลักษณะของจักรวาลดวงดาวและดาราจักรซึ่งในจุลนียสูตรนะครับใจความหนึ่งนะครับว่าจักรวาลมีจำนวนนับแสนโกฏจักรวาลหาที่สุดมิได้ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์ต่อกันมานะครับคำว่าจักรวาลนี่แหละก็คงหมายถึงดาราจักรหรือกาแล็กซี่ก็คือจักรวาลทั้งหมดที่เราเข้าใจอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ไม่ว่าจะหมายความว่าอะไรนะครับพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้อย่างถูกต้องแล้วเพราะปัจจุบันจำนวนดาราจักรมีมากมายมหาศาลจนนับไม่ถ้วน เช่นเดียวกับจำนวนจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีจำนวนนับไม่ถ้วนเหมือนกัน ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะครับที่สมัยพุทธกาลซึ่งมีผู้คนยังเชื่อว่าโลกแบนจินตนาการถึงการมีจักรวาลแบบ3มิติก็ยังคิดไม่ออกนะครับแต่พระพุทธองค์ทรงอธิบายถึงลักษณะของจักรวาลได้ใกล้เคียงกับการค้นพบจริงในปัจจุบันและดูเหมือนว่าจะล้ำหน้าไปเสียด้วยตรงที่บอกนะครับว่าจักรวาลไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว และนี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงมิอธิบายเรื่องจักรวาลในสมัยพุทธกาลเพราะมันยากต่อการที่ผู้คนสมัยนั้นจะเข้าใจได้ เช่นครั้งหนึ่งนะครับในการอธิบายเรื่องโลกธาตุพระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบว่าโลกมีลักษณะเหมือนผลมะขามป้อมซึ่งการอธิบายเช่นนี้นะครับในสมัยที่เชื่อกันว่าโลกแบนมันก็คงยากที่จะมีคนเข้าใจครับ จุลนีสูตรยังได้บันทึกอีกนะครับว่าในจักรวาลมีพระอาทิตย์พระจันทร์อีกเป็นจำนวนมากมายมหาศาลและในสัตตสุริยสูตรอธิบายถึงวันสิ้นโลกว่า จะถูกพระอาทิตย์กลืนกินซึ่งมันก็ถูกต้องตามหลักการวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนั่นแหละครับ เมื่อดวงอาทิตย์ใกล้จะหมดอายุมันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นจนมาถึงวงโคจรของโลกแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปริศนานะครับก็คือพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจะมีพระอาทิตย์เกิดขึ้น7ดวงถ้าเรามาวิเคราะห์นะครับในทางวิทยาศาสตร์อาจเกิดขึ้นได้นะครับในดวงดาวที่มีไฮโดรเจนสูงๆในชั้นบรรยากาศเช่นดาวพฤหัสบดีมีองค์ประกอบคล้ายๆกับดวงอาทิตย์นะครับเมื่อใดที่ดวงอาทิตย์ขยายใหญ่ขึ้นอุณหภูมิของระบบสุริยะก็จะสูงขึ้นจนมาถึงระดับที่ไฮโดรเจนเกิดปฏิกิริยาได้ดาวพฤหัสบดีก็จะลุกเป็นไฟ กลายเป็นดวงอาทิตย์อีกดวงนั่นเองครับ และในจักรวาลเรายังมีดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบของไฮโดรเจน แบบดาวพฤหัสบดีอยู่จำนวนมากมายนะครับ อาทิเช่น ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าไฮโดรเจนเป็นตัวติดไฟที่ดี และเป็นตัวเริ่มต้นของปฏิกิริยาฟิวชันนั่นเองครับ